สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนอง เดินหน้าเชิงรุก ขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสาม ประเด็นหลัก ภายใต้การนำของนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่มุ่งมั่น แก้ปัญหา วางรากฐาน สร้างเศรษฐกิจ ภายใต้แนวคิด Health for wealth สุขภาพสร้างความมั่งคั่ง
จังหวัดระนองเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ติดชายฝั่งอันดามัน ซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมา มีชายแดนยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร จังหวัดระนองมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเล น้ำแร่ หรือป่าชายเลนนะครับ เพราะนั้นจังหวัดระนองจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำแร่ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำแร่ที่ดีระดับต้นๆของโลก จังหวัดระนองจึงได้รับสมญาว่าระนองมหานครน้ำแร่และยุทธศาสตร์หนึ่งของจังหวัดระนองคือการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ เพราะนั้นเราก็จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่คือน้ำแร่มาช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับ
สนับสนุนยกระดับสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละพื้นที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมและใช้ประโยชน์แหล่งทรัพยากรที่มีอยู่มาสร้างมูลค่าเพิ่มโดยนำศักยภาพทรัพยากรในพื้นที่คือน้ำแร่ที่มีคุณภาพดีไม่มีกลิ่นกำมะถันและยังมีแร่ธาตุที่สำคัญสามารถใช้ฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยผ่านการแช่น้ำแร่สปาและนวดซึ่งเป็นที่นิยมของหมู่นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ
สำหรับโรงพยาบาลระนองนะครับเราให้บริการสำหรับผู้ป่วยทั่วไปแล้วนะครับเรายังมีบริการในส่วนที่ก่อนป่วยและหลังป่วยด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการบำบัดฟื้นฟูนะครับเรามีจุดเด่นในแง่ของการฟื้นฟูสภาพด้วยน้ำแร่ร้อนธรรมชาตินะครับซึ่งเราให้บริการควบคู่ไปกับมาตรฐานทางการแพทย์นะครับโดยการแพทย์แผนปัจจุบันและก็แพทย์แผนไทยนะครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองได้ทำงานเชิงรุกในการส่งทีมเข้าไปคุยกับผู้ประกอบการต่างๆนะครับ เพื่อจะขับเคลื่อนให้จังหวัดระนองมีสถานประกอบการที่ได้รับการรับรอง Wellness Center ซึ่งปัจจุบันสถานประกอบการของจังหวัดระนองได้รับการรับรอง Wellness Center ทั้งหมด สามสิบแปด แห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมที่พัก เรื่องของสปาทางการแพทย์ เรื่องของสถานพยาบาล แล้วก็สถานประกอบการต่างๆนะครับเพื่อจะขับเคลื่อนให้จังหวัดระนองเป็นจังหวัดของ Wellness City ต่อไป จากการดำเนินนโยบาย Health for wealth หรือเศรษฐกิจสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองได้ขับเคลื่อน สร้างเศรษฐกิจของจังหวัดระนอง จากการดำเนินการ Wellness Center และการส่งเสริมผลิตภัณฑ์สุขภาพของชุมชนทำให้มีมูลค่าในช่วงปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท เพราะนั้นสาธารณสุขสามารถขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจได้ครับ
สสจ.ระนอง ได้ทำเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ของจังหวัดระนอง ร่วมกับภาคีเครือข่ายและได้พัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ปัจจุบัน สสจ.ระนอง ได้ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพของผู้ประกอบการจำนวน ยี่สิบห้า รายที่ได้รับอนุญาตเลขอย.ซึ่งหนึ่งใน ยี่สิบห้า รายการนั้น คือก๊กซิมบี้ ซึ่งเป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น ของจังหวัดระนอง
ก๊กซิมบี้เป็นเมนูที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัดเชิดชูอาหารถิ่น แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางร้านอาหารเนี่ยค่ะก็ได้มีการ จัดทำตัวก๊กซิมบี้ที่เป็น frozen ขึ้นมา จากการที่ทางสสจ.และก็ทางอย.เนี่ยได้เข้ามาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็เลยให้ทางเราส่งไปเพื่อขออย.แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางร้านก็ได้ ขายเมนูก๊กซิมบี้เนี่ยเป็นอาหาร frozen
จากการดำเนินงานเชิงรุกของทีมสาธารณสุขจังหวัดระนอง สามารถทำให้ผู้ประกอบการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยส่งเข้าประกวดไทย World Class Spa และนวดไทยพรีเมียม
ระนอง เมืองเล็กที่เรียบง่าย รายล้อมความสุข สุข สุขภาพดี วิถีชุมชน คนอายุยืน ตามแนวทาง Health City Model กินดี อยู่ดี อารมณ์ดี สติปัญญาดี สิ่งแวดล้อมดี สังคมดี และระบบบริการสุขภาพดี สุข สุขภายใต้คอนเซปต์ คนไทยสุขภาพดี เศรษฐกิจมั่งคั่ง Health for wealth ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน